สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเหรียญสะสมเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ช่องเหรียญสะสมก็จะพาท่านผู้ชมมารับชมเหรียญวาระหรือว่าเหรียญที่ระลึกนะครับผมมีอยู่2แบบนะครับแบบ อันที่1ก็ หันหน้าไปทางซ้ายนะครับผมแบบอันที่2ก็หันหน้ามาทางขวานะครับ ครับผมช่องเหรียญสะสมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับอาจจะพูดภาษาเหรียญยังไม่เป็นนะครับผม พูดแบบภาษาชาวบ้านไปก่อนเนาะนะครับผม นะครับก็เหรียญแรกนะก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ครับผมก็สวยงามมากนะครับผมคลิปก่อนๆก็ช่องเหรียญสะสมก็เอา ลงไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็เอามารวมกันเนาะ นะครับผมก็นี่ครับสวยงามมากเลยครับ อันนี้คือเหรียญที่2นะครับผมเหรียญที่2ก็ ครับผมนี่ สวยงามมากเลยครับผม ขอบเหรียญนะครับผม จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเหรียญที่3นะครับผมเหรียญที่3ก็จะประมาณนี้นะ ครับผม สวยงามมากเลยครับผม ก็ ไปซื้อของตามตลาดหรือว่าตามร้านค้านะครับผม นะครับก็ มีแม่ค้าเขาทอนให้เราก็เห็นมันแปลกนะเราก็เก็บสะสมไว้ไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือ อันแบบที่2นะครับผมนะอันนี้คือหันหน้ามาทางขวานะครับผม นะครับสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับ เหรียญจากเก่าแต่ว่าสวยงามมากเลยครับ ผมอันนี้คือพระราชพิธี ฉลองสิริราช สมบัติ ครบ 60 ปีนะครับผม 9 มิถุนายน 2549 นะครับผมนะครับ ครับสวยงามมากเลยครับ อันนี้คือเหรียญจะใหม่นิดหน่อยนะครับผมก็เหรียญใหม่หน่อยนะแต่สวยมากสวยงามมากเลยครับผมขอบนี่สวยงามมากเลยครับ ครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม สวยงามจริงๆเลยครับ สวยงามมากเลยครับ แต่นี่จะใหม่หน่อยนะครับผม ทางขวามือเนาะ นะครับผม นี่ก็ ด้านก้อยนะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้า คราวหน้าเนาะ ถ้ามีราคาก็จะขายเนาะนะครับผมแต่ถ้าไม่มีราคาก็เก็บไปสะสมไป เรื่อยๆนะครับผมท่านผู้ชม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ช่องเหรียญสะสมก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเหรียญสะสมฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับผมติดตาม รับชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ